อ่ะตามมาถ่ายดิถ่ายเลย ถ่ายเลยกดแล้วฮัลโหลอ่า สวัสดีครับนี่นะฮะเครื่องรีดแป้งไฟฟ้านะครับ ไอไอล็อกตรงเนี้ยผมผมยังไม่ได้ใส่ที่รีดเส้นนะครับผมถอดไปก่อนตัวนี้ของตัวนี้เป็นตัวปรับความหนาของแป้งดันลูกกลิ้งเข้าดันลูกกลิ้งออกแล้วก็ยังมีตัวล็อกนี่ มีที่ล็อกใช้งานง่ายแป้งใส่ข้างบนออกข้างล่างเลยนะฮะปุ่มกดอยู่ตรงนี้ ของลูกค้าดูเป็นสีเทาก็ฟังก์ชันตรงนี้เหมือนกันมันมีสองสีสีเทากับสีฟ้านะฮะแต่ว่าไม่มีอะไรต่างกันก็ไม่มีอะไรฮะเสียบปลั๊กแล้วเห็นนะฮะกดปุ่มฮะ ทำงานแล้วฮะ เราแป้งใส่ตรงนี้มันก็ออกข้างล่างเลยใส่ตรงนี้ออกข้างล่างเลยในกรณีรีดแป้งนะฮะเดี๋ยวดูหลังเครื่องครับหลังเครื่อง หลังเครื่องก็ไม่มีอะไรนะฮะบนเครื่องแล้วก็หลังเครื่อง อันนี้เครื่องทำงานอยู่นะฮะรีดแป้ง นะลูกกลิ้งหมุนอยู่เห็นไหม ลูกกลิ้งหมุนอยู่นะฮะเลย นะครับใช้งานง่ายปุ่มก็มีปุ่มเปิดปุ่มปิดนะฮะ นี่นะฮะ ปิด อ่าเรียบร้อย นี่นะครับมีแค่นี้ครับผมสนใจก็ติดต่อทางไลน์เลยครับ